เอ็กซ์ไซส์ที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็เป็นท่ากอดเข่าชิดอกนะครับ knee to chest นะครับ เป็นท่ากายบริหารสำหรับผ่อนคลายกล้ามเนื้อแถวสะโพกก้นนะครับ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้ปวดได้บ่อยๆรวมทั้งปวดหลังมาจากตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแถวข้างกระดูกสันหลังส่วนล่างนะครับ วิธีปฏิบัติทำแบบนี้ครับ เริ่มต้นด้วยท่านอนหงายนะครับ แล้วชันเข่าขึ้นสองข้างนะครับ ตั้งเข่าขึ้นลักษณะนี้ทั้งสองข้างให้เหมือนกัน เสร็จแล้ว วิธีที่ดีและปลอดภัยก็คือว่าบริหารทีละข้างนะครับ แทนที่จะกอดเข่าทั้งสองข้างพร้อมกันเนี่ยให้กอดข้างเดียวก่อน ยกขาข้างที่จะบริหารขึ้นนะครับ ใช้สองมือจับใต้ขาพับนะครับ สองมือจับใต้ขาพับ ขาข้างตรงข้ามวางไว้ที่เดิม แล้วออกแรงที่มือเนี่ยโน้มหัวเข่าขึ้นมาหาหน้าอก โน้มขึ้นมาเรื่อยจะรู้สึกตึงตรงสะโพกก้นนะครับ พอตึงสุดแล้วเนี่ยขอโทษนะฮะ ให้ให้โน้มขึ้นมาสูงอีกหน่อย จะรู้สึกตึงที่เอวหลัง ค้างไว้นะครับ ในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกอย่างเนี่ยเราค้างไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีถึง สามสิบ วินาที นะครับ พยายามอย่าเกร็งกล้ามเนื้อสู้นะครับ ถ้าครบเวลาแล้วค่อยๆผ่อนลงช้าๆ วางลงที่เก่า สิ่งสำคัญมากในการบริหารท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้งหมดคือยืดให้ช้า หายใจเข้าออกระหว่างทำอย่ากั้นใจ แล้วก็ขึ้นดึงขึ้นให้ช้าปล่อยลงให้ช้า ก็จะได้ผลในการยืดเหยียดดีที่สุด ขอบคุณครับ